สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนครับผมมาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับผมกับเว้าบอสัตผ้า
ห้าชวบ
อ่าวันนี้ครับมากับน้องมะ
นาว
อ้าวมื้อนี้ครับผมอ่าน้องนาวมะนาวจะกินอะไรครับผมต้มมาม่าอ่าโชว์ของน้องนาว อ่า
อื
มาม่าอีกแล้วครับ
ม จบ
คนเดียวสองห่อพี่น้อง
ต่อไป
อ่า
อันนี้หนึ่งห่อ
โอ้โหกินไปหมดแล้วไงกล่องนึงแล้ว อ่า สำหรับเว้าบอสัตครับผมมื้อนี้ครับ
ปลาหมึก
ก้อยปลาหมึกสายครับพี่น้อง นะครับแก้มผักซีครับผักสลัดพี่น้อง นะ
ผักอันนี้ผักชี
อ่ามาเบิ่งครับ
ผักสลัด
บัดนี้ทางใต้ดี มาม่านะครับทางใต้นี่ครับ อ่าใส่มาม่าพร้อมแล้วพี่น้อง มาครับว้าวลายใหญ่ห้างครับพี่น้องกิน อ่าน้องๆชิมเลย
ขอชิมของพ่อก่อน
อืม อือหือ
เปรี้ยวไม่กินละ เปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอ
อือ
นะครับมา มากินน้ำกันครับผมพี่น้องบ่ได้ กินข้าวแรง ครับพี่น้อง เป็นอาทิตย์แหละพี่น้องเอ้ยข้าบ่สบายเป็นภูมิแพ้ มา ก้อย มาม่าใส่ปลาหมึกพี่น้อง โอ้โห
ไอ้มือเดินมาไม่เห็นไอ้มือหรอกไอ้มือมันเตี้ย เด้อพี่น้อง อืม
อืม
อื
ผักชีลาวพี่น้อง
ม มันต้องกลางดักเลยเพราะอีกแล้ว
มากินดิ มาพี่น้องมา อือหือ
มันมีถ้วยรองเพราะว่าไม่ได้รองเลยเลย ไข่ขาวพี่น้องเอ้ย
อืม ปลาหมึกสายโลนึงพี่น้อง เอาเงินให้แม่ ไปซื้อกุ้งฝอยมาสก้อยสี่สิบบาท
ไม่อยากกิน
อือหือ หนูกินของหนูดิ
เราทุกคนกินอยู่นี่แหละ
อะไรก็
ไม่กินหรอ ได้ อืม
อืม แซ่บปะ
เจ็บ เจ็บอีหลีเด้อ ไปเฮ็ดตามกันเบิ่งเด้อ
พ่อกินหน่อย
อะไร
กินน้ำโค้กหน่อย
น้ำโค้กหมดพอดี
อ่า
หมดไหม
หมดหนูต้องหมดนะ
โอเค เราเตรียมพร้อมที่จะหมด
อืม ยำกึบกึบพี่น้อง ลวกแล้วมันนอกน้ำแข็งพี่น้องเอ้ย ทำดีทำดี
อืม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  อืม
มื้อนี้น้องนาวไปปั่นจักรยานจะจักรอบลูก
สองรอบ
แล้วสองรอบ น้องพี่น้อง โอ้ยน้องนาว หนวดมันเริ่มเริ่มเลยทุเรศ อืม
นี่คืออะไร
หูติ่ง
หูติ่งขนาดไอคิวยังมีเลยตั้งแต่ตอนเด็ก
เหรอ
ๆหูติ่งติ่งหู
อืม
แซ่บแซ่บ เนาะ แซ่บ
ทำเองกินเอง แซ่บเอง อือหือ น้องนาวกินน่าอร่อยมากเลย
ลองชิมหนึ่งโคตรหวานเลย
ไปน้ำโคกกินไป
เอา โค้กอยู่ข้างนอกเหรอ
ได้ ถือไปเลยถือแก้วไปเลย
เดี๋ยวมานะ
อ้าว บริพบมาพ่อ พี่น้องครับผม ปิดอาทิตย์เนาะ กะ เป็นภูมิแพ้พี่น้องเคยรักษาตัวแล้วหายมาแล้วประมาณปีหนึ่งกลับมาเป็นอีกพี่น้องเอ้ย พี่น้อง มา
โค้กมาเสร็จแล้วจ้า
เอา
เหมือนเราปีนบันได
มาพ่อป้อน
เสียงแล้ว
กินเองได้ไหม ของพ่อจะหมดแล้วนี่
หมดแล้วเหรอ
อ่ะเอาไปนี่
เผ็ดเปรี้ยว
มาพี่น้องมา ดูโห ดูยังไงเลยพี่น้อง
พ่อลองชิม
หนูกินเลยครับ
อร่อย
มื้อนี้วันอาทิตย์พี่น้อง มื้ออื่นให้งานต่อครับวันจันทร์
ใช่
สู่ต่อ
ใช่
อือหือ
อือหือ
หาเงิน ให้พ่อหาเงินไม่ให้ใคร
หาผู้สาว
ให้น้องนาวไปโรงเรียนใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่อยากเรียน
อ้าว
ขี้เกียจอยากเป็นควาย จะได้ไม่ต้องไปโรงเรียน
นั่งลงดีๆลูก
ข้าวเราหมดแล้ว
อืม จะหมดแล้ว จะเต้นให้จะเต้นหมูหนูอะไรนะพูดอีกอีปีไหมลูก กินก่อนครับจึง
มันพี่สักคนนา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 อุ้ย มันพี่สักคนนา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 แล้วมา
นี่แบบ
เอาไปเลยอย่างเงี้ย แบ่งให้พ่อสักนิดนึง
ไม่เอาเลย
อะไรหนูเอาใส่จานพ่อหนูกินไม่หมดหรอก หนูจะเอาให้พ่อ
ครับก็กินเหรอ
ไม่ใช่
ให้พ่อกิน
ไม่ไหว มันสองห่อเลย
กินแล้วพ่อ สองซองแล้ว
อืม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 
อิ่มพอ อืม เอาน้ำกินหน่อย
อุ้ย หมดแล้ว หมดพร้อมกัน
ชิมของน้องนาวก่อนนะ
ยังไม่
ชิมของลูกก็ไม่ต้องเลย
ยังไม่ค่อยหมด
อ่ะ นั่งลงลูกนั่งลง
ยังไม่หมดเลย
อ่ะครับพี่น้องก็มื้อนี้ครับผม ก้อยปลาหมึกสาย ใส่มาราดมาม่าพี่น้องก็ กระแซบอยู่ได้ครับผมพี่น้องนะสมๆจะหน่อยนะครับก็ นะครับบ่ได้พบมาพ่อพี่น้องบ่ได้กินข้าวแลงนำพี่น้องกะเป็นอาทิตย์ครับผมกะบ่สบายนะครับกะ ตอนนี้กะทุเลาลงแล้วนะก็ฝากพี่น้องครับผม กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ว่าบริษัทพาสวบเนี่ยนะครับสำหรับมื้อนี้ น้องมะนาวกิน ต้มมาม่านะครับส่วนพ่อกิน ก้อยนะครับ
หมดพร้อมกันเลย
ปลาหมึกสาย ราดมาม่าพี่น้อง แก้มผักสลัดกับผักชีลายเอ่อผักชีลาวนะครับก็ฝากกด
กดที่ได้
ไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเด้อนะครับไปครับ มื้อนี้เอาซ้ำนี้ก่อนนะครับอำลาพาจากไปก่อนครับ ผมมาพบมาพ้อกันใหม่ครับ ผมมื้ออื่นนะครับ มาเบิ่งเบิ่งว่าจะกินเมนูหยังสำหรับมื้อนี้เว้าบ่ชัดพาสวบกับน้องมะนาวกะอำลาพาจากไปก่อนครับ สวัสดีครับ